สวัสดีจ้า วันนี้ลุงเลโอมี quest นักล่าขุมทรัพย์ นี่มันบอกว่าให้ขุดหลุม2หลุม ซึ่งปกติอะถ้าเราขุดหลุมข้างนอกแดนใต้ใช่ปะ เนี่ยขุดแถวนี้ แถววาเลนไทน์แถวนี้ มันก็จะ ถูก sheriff ไล่ตามเพราะมันผิดกฎหมาย แต่ว่าเรามาขุดแดนใต้เนี่ย มันจะไม่ผิดกฎหมาย ขุดแดนใต้ถ้าลุงจำไม่ผิดนะนี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงตัวไอ นะให้เรามาที่แดนใต้แต่ว่าเสี่ยงโดนกระทืบนะเพราะในนี้ยิงกันได้ไม่มีกฎหมาย มาตรงนี้ จะมีที่ขายที่ขุดอยู่ อ๋อก็เดินเข้าไปซื้อ นี่ ปึ๊บ เราแค่ทำ quest ใช่ไหม2อันเราก็ซื้อมา2อันก็พอ น่าจะมีเจ้าถิ่นเขาขุดอยู่ ข้อดีของการขุดในนี้ก็คือ sheriff เขาไม่เข้ามามันไม่ผิดกฎหมายเพราะมันเป็นดินแดนไร้กฎหมาย เราก็ไม่ต้องขึ้นชื่อว่าทำผิดกฎหมายมือเปื้อนแล้วก็ไม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนอีกด้วย อ่ะกลับไปตรงนี้เมื่อกี้เขาขุดแถวนี้แหละไปตรงนี้แหละ ไปกันนี้เนี่ยนี่แหละไปแบบดมกลิ่นแล้วกันจะได้พูดไปด้วย หลายคนถามกันมาว่า มาเล่นเมืองแดงแล้วเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าเมืองแดงเนี้ย มันฟาร์มสนุกภาพมันสวย มันคนละแบบกับเมืองส้ม มัน ไม่ต้องแบบขับรถวิ่งไปวิ่งมาขี่ม้าก็สนุกดีเห็นธรรมชาติชีวิตแบบ ชิลๆเรื่อยๆกับธรรมชาตินะ ส่วนเสียนเล่นไหลเสียนเล่นเป็นลุงเลโอ อยู่เมือง downtown 1866นะ ก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้ตอนนี้เมืองกำลังบูมเลยเมืองกำลังใหญ่เลย ก็ปล่อยมันวิ่งดมกลิ่นไป วิ่ง auto แหละ แต่ในศัพท์ในนี้เขาเรียกดมกลิ่นไงให้มาดมกลิ่น ก็ต้องย้อนยุคหน่อย เนี่ยสะดวกสบายเราปล่อยหมาวิ่งไปแล้วเราเดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้ ชอบนะ เพราะว่าตอนอยู่เมืองส้มก็ไม่ชอบขับรถ อยู่ในนี้ชอบขับไหมชอบขี่ม้าไหมก็ไม่ชอบหรอกแต่มันออโต้ได้อะ ให้ดมกลิ่นได้ แล้วก็ กิจกรรมต่างๆมันค่อนข้างที่จะ หลากหลาย ก็พูดตามตรงตัวเกมมันใหม่กว่าเนาะ แล้วมินิเกมมันก็สนุกและที่สำคัญที่นี่ ใครชอบยิงมันๆโอ้แนะนำ REDM ว่า REDM นี้แบบมันเกิดมาเพื่อยิงโดยเฉพาะเลยนะ อีก600 เมตรแต่จริงๆแล้วถ้าขี่เองก็จะไวกว่านะ แต่นี้เราใส่ขี้เกียจไง เราใส่ขี้เกียจเราก็ให้ม้ามันขี่ให้ เอะใจว่าคนจะขุดสุสานหมดแล้วหรือเปล่า ถ้าหมดแล้วมันก็15นาทีแล้วเดี๋ยวเรายืนรอก็ได้ อันนี้พามาสำหรับคนที่เข้ามาแล้วแบบโอ้ ไม่อยากไปเจอ sheriff จับไม่อยากทำงานผิดกฎหมายก็มาขุดสุสานที่แดนใต้ จริงถ้าเป็นผู้อพยพใหม่ๆอย่างเงี้ยเข้ามาขอเขาขุดทำ quest ทำภารกิจเขาก็ให้ คนที่โลกแดงโลกเมืองแดงนี่บอกเลย ยิ่งที่ downtown นี่นะ น่ารักเป็นมิตรอ่ะ ว่าแต่จิ้มมานี่พาเขามาถูกหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ลุงจำได้นะมันแถวนี้แหละ ไม่เห็นวีแววเลยเว้ยจิ้มถูกกว่ากู อึบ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  อีก100 กว่าเมตร ไม่มีทีท่าว่าเราจะไม่เจอหลุมวะ แบนแฮมเมอร์คืออะไรวะ นี่ไงสุสานพอดีเป๊ะโธ่ เป็นไงลุงจำได้โธ่ ระดับลุงแล้ว มาปุ๊บ ขุดไม่ได้อีก10 นาที แม่งเอาทุกหลุมเลยมั้งเนี่ย โอ้โห11 นาที ไม่เหลือไว้ให้กูเลยขอกูทำ quest หน่อยก็ไม่ได้ อันที่13 นาที นั่นแหละก็เอาเป็นว่า ถ้าใครเข้ามาแล้ว เจอหลุมนี้แล้วไม่อยากเจอ sheriff สู้ไม่ไหวก็มาขุดที่แดนใต้กันนะจ๊ะ ผมไม่อยู่จนแบบขุดได้หรอก ถามว่าตรงนี้ให้ดูกันอีกชัด ตรงนี้เป๊ะๆเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า